โมฮาเหม็ด ซาลาห์ปีกกัปตันทีมชาติอียิปต์กลายเป็นนักเตะประวัติศาสตร์คนใหม่ของสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับหลังจากยิงประตูให้กับทีมได้มากที่สุดในยุคพรีเมียร์ลีก ซาลาห์พัง 2 ประตูในเกมล่าสุดของศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยนัดที่สยบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ปรับตลอดกาลได้อย่างราบคาบ 7-0 ทำให้ซาลาห์ยิงประตูในฟุตบอลลีกได้ทั้งสิ้น 129 ประตูแซงหน้าเดอะก็อตร็อบบี้ฟาวเลอร์ได้สำเร็จขึ้นเป็นหมายเลขหนึ่งตลอดกาลของสโมสร
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย รถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น www.beelamsingtv.com ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกไอ้ทิศ
ซาลาห์นั้นย้ายจาก RS Roma ในอิตาลีมาอยู่ที่เมอร์ซีไซด์ช่วงซัมเมอร์ปี 2017 ค่าตัวทั้งหมดรวม add-on ที่เขาได้ทำตามสัญญาทุกอย่างแล้ว รวมมูลค่าทั้งสิ้น 43.9 ล้านปอนด์ การลงสนามนัดแรกที่วิคาเรตโรดนั้นเจอกับวัตฟอร์ด ซาลาห์สามารถพังประตูได้ในทันทีในเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกซีซั่น 2017-2018 จนถึงเวลานี้ซาลาห์ลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 205 นัดทำไปทั้งสิ้น 129 ประตูกับ 53 แอสซิสต์ ขณะเดียวกันการลงสนามให้กับลิเวอร์พูลทั้งหมดทุกรายการ 291 นัด ซาลาห์ยิงได้ 178 ประตูกับ 69 แอสซิสต์ ซาลาห์นั้นทำประตูในฐานะผู้เล่นสำรองได้ทั้งสิ้น 9 ประตู หนึ่งในนั้นคือแฮตทริกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ที่เจอกับกลาสโกว์เรนเจอร์สที่ไอบ็อกซ์สเตเดียม สัญญาของซาร่านั้นได้ขยายเอาไว้ล่าสุดเมื่อ 1 กรกฎาคม 2022 เขาจะอยู่กับทีมไปอย่างน้อยจนถึง 30 มิถุนายน 2025 และนี่คือทำเนียบดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของลิเวอร์พูลครับ เอียนรัชนั้นยิงเอาไว้ 346 ประตูเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 คือโรเจอร์ฮันต์ 285 ประตู อันดับ 3 กอร์ดอนฮอดสัน 241 ประตู อันดับ 4 บิลลี่ลิดเดอร์ 228 ประตู อันดับ 5 สตีเวนเจอราร์ด 186 ประตู อันดับ 6 ร็อบบี้ฟาวเลอร์ 183 ประตู แล้วก็อันดับ 7 ตอนนี้ครับโมฮาเหม็ด ซาลาห์ 178 ประตู ถ้านับเฉพาะดาวซัลโวสูงสุดในบอลลีกของลิเวอร์พูลนั้น อันดับหนึ่งครับคือกอร์ดอนฮอดสัน 233 ประตู เอียนรัช 229 ประตู โรเจอร์ฮันต์ 167 ประตู แฮร์รี่แชมเบอร์ส 135 ประตู และโมฮาเหม็ด ซาลาห์ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ 5 129 ประตู นับเฉพาะในยุคของพรีเมียร์ลีกตอนนี้ซาลาห์ขึ้นเบอร์1นะครับ 129 ประตู ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ 128 ประตู สตีเวน เจอราร์ด 120 ประตู ไมเคิล โอเว่น 118 ประตู และซาดิโอ มาเน่ ณเดชน์ 90 ประตู สถิติการยิงของซาลาห์ในพรีเมียร์ลีก นับตั้งแต่ย้ายเข้ามาคือตามนี้ครับฤดูกาลแรก 32 ประตู ฤดูกาลที่ 2 22 ประตู ฤดูกาลที่ 3 19 ประตู ฤดูกาลที่ 4 22 ประตู และฤดูกาลที่แล้ว 23 ประตู ส่วนฤดูกาลนี้ซาลาห์ลงเล่นไปแล้ว 25 นัด ยิงได้ 11 ประตู สถิติการยิงประตูในทุกรายการนะครับ ในซีซั่นแรกเนี่ยซาลาห์ระเบิดได้ถึง 44 ประตู จนกระทั่งฤดูกาลที่ 2 ยิงได้ 27 ประตู ต่อด้วย 23 ประตูในฤดูกาลที่ 3 ครับ 31 ประตูในฤดูกาลที่ 4 และฤดูกาลที่แล้วยิงไว้เท่ากัน ส่วนซีซั่นนี้ที่หลายคนบอกว่าซาลาห์ฟอร์มตก ซาลาห์ลงเล่นไป 37 นัด ยังตะบันไปถึง 22 ประตูด้วยกัน ส่วนทีมที่ซาลาห์ยิงได้มากที่สุดครับ นั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่ช่วงแรกที่ลงสนามเจอกันนั้นซาลาห์ยิงไม่ได้เลย จนกระทั่งในตอนหลังซาลาห์ซัดแมนยูไปแล้วถึง 12 ลูกนะครับ แล้วก็ยิงแมนซิตี้ไปได้ 10 ประตู ยิงเวสต์แฮมกับวัตฟอร์ดเท่ากันครับที่ 9 ประตู ยิงสเปอร์กับบอร์นมัธเท่ากันที่ 8 ประตู และยิงได้ 7 ประตูใส่ 4 ทีมครับ นั่นก็คือคริสตัลพาเลส อาร์เซนอล ลีดส์ยูไนเต็ด แล้วก็เซาท์แฮมป์ตัน ประตูที่เชื่อว่าประทับใจแฟนบอลหลายคนครับ คงไม่พ้นการยิงใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ ที่ซาร่านั้นโซโล่แล้วซัดเข้าไปเสียบตะข่ายอย่างงดงามอย่างที่สุดนะครับ ส่วนเจ้าตัวนั้นเขาบอกว่าประตูที่เขาชอบมากที่สุด คือประตูล่าสุดที่เขายิงได้ในเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งร็อบบี้ฟาวเลอร์เองก็ให้พรกับซาร่ามาครับเขาบอกว่าเขายินดีที่เห็นซาร่านั้นทำลายสถิติตัวเองได้ แล้วยินดีเป็นอย่างมากที่เห็นซาร่านั้นทำลายต่อหน้าต่อตาเขาที่นั่งดูเกมอยู่ที่แอนฟิลด์ในนัดที่ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 7 ประตูฟาวเลอร์ก็เชื่อว่าซาร่ายังมีมิติอีกมากมายที่จะทำสถิติใหม่ให้กับลิเวอร์พูลครับ ติดตามลุ้นกันว่าซาร่าจะทำสถิติใหม่ แล้วก็สถิติต่างๆ ให้กับสโมสรได้หรือไม่นะครับ ตามได้ทุกที่โดยเฉพาะที่นี่บีแหลมสิงห์ทีวี ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะพี่ทิศเอ้ยยิงจังเลยโซโล่